สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะเอาละค่ะค่ำคืนนี้นะคะเราก็จะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยค่ำคืนแห่งนะคะแห่งวันพระนั่นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะและวันนี้ก็มาถึงนั่นเองนะคะเราจะทำคลิปเกี่ยวกับนะคะแรนดอมนี้เกี่ยวกับเหล่าสรรพวิญญาณนะคะเหล่าสรรพวิญญาณเด็กนะคะที่คุณทำบุญให้หรือว่าปลดปล่อยเขาตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเขาได้รับบุญกุศลกับคุณหรือไม่สำหรับคนที่นะคะได้ไปขอขมากรรมกับเขาหรือคนที่ไม่ได้ไปขอขมากรรมนะคะเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะขอให้ไพ่ออกมานะคะขอให้ไพ่นำทางนะคะเหล่าสรรพวิญญาณนะคะเด็กน้อยนะคะที่คุณทำแท้งหรือว่าไม่ได้ทำแท้งนะคะที่คุณอุทิศให้เขานะคะเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณณเวลานี้นะคะ ขออนุญาตนะคะกระจายไพ่ก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะนะคะเหล่าสรรพวิญญาณนะคะที่เป็นเด็กนะคะเขานะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเมื่อคุณปลดปล่อยหรือว่า อุทิศบุญกุศลให้เขาแล้วนะคะช่วงนี้นะคะแล้ววันนี้เป็นคืนเดือนดับด้วยนะคะทุกคนนะคะเอามาค่ะตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารเรื่องราวอะไรกับคุณคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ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 เขาอยากจะสื่อสารกับคุณว่านะคะเขากำลังจะเดินทางไปสู่ในภพภูมิของเขาเขามีความสุขมากๆนะคะเขามีความสุขเขากำลังจะไป นะคะไปเกิดไปอยู่ในครอบครัวที่เขาต้องการอยากจะไปนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเขามีความสุขมากค่ะหรือว่าวันนี้อาจจะเป็นการสั่งลาก็ได้นะคะเขาจะไปอยู่ในนะคะบ้านหลังใหญ่ที่เป็นบ้านที่พร้อมที่จะให้เขาไปเกิดนั่นเองนะคะสำหรับบางคนนะแล้วไงต่อคะ Congratulation นะคะเขารู้สึกเขาขอบคุณมากนะคะโอ้มีสัตว์ด้วยนะทุกคนมีสัตว์ด้วยนะคะที่มาบอกนะคะ ใครไปทำอะไรกับสัตว์ไว้หรือเปล่าคะนะคะหรือว่าสัตว์นะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคนเขาเดินทางไปนะคะนี่สิ่งที่เขาจะสื่อสารกับคุณนะคะเขากำลังเดินทางไปอยู่ในภพภูมิของเขาและเขาได้นำเงินที่คุณทำบุญอุทิศให้เขานั่นแหละค่ะเป็นการซื้อที่ซื้อทางซื้อพาหนะนะคะในโลกแดนทิพย์ของเขานั่นเองค่ะนะคะนี่เขามาสื่อกับคุณนะคะเขากำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายไปโลกของเขาและเขาก็ได้นำเงินเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ว่าจะเป็นชุดอัศวินเด็กผู้ชายนะคะชุดอัศวินเขาแล้วก็เขาก็มีพาหนะนำทางนะคะ ทุกคนนะคะจัสติก นะคะเขาบอกว่าเขาฝากขอบคุณคุณมากด้วยนะคะมาณที่นี้จัสติกนะคะเขาจะไปดินแดนของเขาที่แท้จริงนั่นค่ะเพื่อว่าเขาจะไปรับโอกาสใหม่ๆที่เขาอาจจะได้ไปผุดไปเกิดก็ได้นะคะนี่คือดินแดนที่เขากำลังจะไปรับคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่เขาจะได้ไปนั่นเองนะคะเขากำลังมาสื่อกับคุณนะคะ สำหรับคนที่อุทิศบุญให้เขากับเด็กน้อยนะคะจะอาจจะใช่ญาติคุณก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีนั่นเองแล้วเขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณมาก ทุกคน โอ้บางคนเขาก็ยังไม่ได้ไปนะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเห็นอีกาสำหรับ นะคะบางดวงก็ไม่ได้ไปถ้าเมื่อไหร่คุณเห็นอีกาสำหรับเด็กที่ไม่ได้ไปนะคะ น้องเขาจะมาในรูปแบบอีกา มาที่บ้านคุณเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินเสียงร้องของอีกา นะคะสำหรับเหล่าที่เป็นเด็ก นะคะดวงวิญญาณที่เป็นเด็กที่คุณเคยทำอะไรมากับเขามานั่นแหละค่ะเขามาบอกว่าบางดวงเขาก็ไม่ได้ไปเขารอค่ะรอให้คุณปลดปล่อยเขานั่นเองนะคะเพราะว่านะคะคุณยังไม่ได้ปลดปล่อยเขาบางดวงนะคะบางดวงเขาก็กำลังเดินทางไปสู่นะคะในสิ่งที่ดีๆไปเป็นลูกหลานคนร่ำคนรวยนะคะ ทุกคนนะคะรอนะคะจังหวะชีวิตเขารอให้คุณปลดปล่อยเขาค่ะนะคะเหมือนคุณยึดติดราชาถือไม้เท้าเขารอให้คุณนะคะปลดปล่อยเขานะคะและก็นะคะทำบางสิ่งบางอย่างให้เขานั่นเองนะคะทำอะไรเราก็ยังไม่รู้นะคะเพราะเขารออยู่นั่นเองนะคะบางคน คุณกักขังเขาไว้อะคุณไม่ยอมปล่อยเขาบางคนนะคะคุณไม่ยอมปล่อยเขานั่นเองนะคะคุณกักขังเขาไว้นะคะโดยนะคะกีดกั้นบางคนไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว บางคนทำแค่ครั้งเดียวค่ะ คลิปนี้จะตรงกับแรนดอม404นะคะบางคนทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะคะสำหรับคนที่ทำครั้งเดียวน้องเขายังไม่ได้ไปนะคะแล้วน้องเขาก็รู้สึกว่า นะคะอาฆาตคุณอยู่นั่นเองนะคะ เพราะคุณไม่ยอมปล่อยเขาไม่ยอมทำอะไรให้เขาเลย บางคนนะคะ บางดวงนะ แล้วไงต่อคะสำหรับดวงที่จะได้ไปนะคะสำหรับดวงที่กำลังจะเดินทางไปดาวของเขา ขอให้ดวงที่กำลังดวงวิญญาณเหล่าสรรพวิญญาณที่เป็นเด็กที่กำลังจะเดินทางไปแห่งดาวที่เกิดใหม่ ไปแห่งดาวที่สดใสโลกของเด็กๆนะคะ อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะสำหรับคนที่ได้เดินทางไปอยู่ในโลกภพภูมิที่ดีนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ทุกคนนะคะ นะคะ กว่าเขาบอกคุณว่านะคะ กว่าเขาจะได้ไปนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเขา นี่สำหรับเหล่าสรรพวิญญาณที่เป็นเด็กนะคะ ที่เขากำลังจะเดินทางก้าวไปใน นะคะภพดินแดน เขาจะต้องเดินทางไปไกลมาก และทีนี้เขาก็บอกว่าให้คุณนะคะ แผ่เมตตาให้เขาด้วย จุดธูปส่งดวงวิญญาณให้เขาด้วยนะคะ จุดธูปส่งดวงวิญญาณให้เขาด้วยนะคะ จุดธูปให้เขาด้วยนะคะ ส่งดวงวิญญาณ เมื่อไหร่ที่คุณได้ดูคลิปนี้ของเหล่าสรรพวิญญาณที่เป็นเด็กที่เขากำลังจะไปอยู่ในภพภูมิที่มันแสนดีให้คุณจุดธูปนะคะ ให้เขาด้วย ทุกคนนะคะ ถ้าคุณนะค่ำคืนนี้แหละค่ะนะคะ คืนนี้ที่คุณได้ดูนี่แหละค่ะ เขากำลังมาลาคุณ นี่คือนะคะ แสงไฟที่คุณจุดให้เขา เขาก็จะมีแสงไฟ จุดเทียน จุดแสงไฟให้เขาด้วยนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้เขาด้วยก็ได้ค่ะ เขาจะได้เดินทางโดยสง่าผ่าเผยนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้เขาได้มีไฟนะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนที่เขานะคะ ออกไปสู่ดินแดนอีกดินแดนหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน โลกอนาคตเขาบอกว่า จะจุดธูป3ดอกก็ได้หรือ1ดอกก็ได้นะคะ จุดให้เขาได้เลย แล้วเอ่ยชื่อเขานะคะ แล้วเขาก็จะไปในสู่ภพภูมินะคะ เขาจะไปเกิดใหม่หรือเขาจะไปดูอยู่บนดวงดาว เขาไม่ได้เป็นภพภูมิแล้วนะคะ เขาจะหลุดพ้นออกจากการเป็นภพภูมินะคะ จากการเป็นสิ่งดวงวิญญาณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และเขากำลังเขาจะคุณรู้ใช่ไหมคะว่าเขาจะไปเป็นอะไร เขาจะไปเป็นเทวดาตัวน้อย บนฟากฟ้านั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับนะคะเหล่า ดวงวิญญาณเด็กน้อยที่เขาได้รับบุญกุศลกับคุณ เขามาบอกคุณณค่ำคืนนี้แหละค่ะนะคะ ให้คุณนะคะ จุดธูป ถ้าจุดไม่ได้นะคะ จุดธูปตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าเป็นดวงวิญญาณเนาะ จุดตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วเขาจะไปอยู่บนโลกนะคะ นางฟ้าเทวดาตัวน้อยของเขา โลกแห่งที่เขาต้องการมานานแล้วนั่นเองนะคะ เขาฝากขอบคุณคุณด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอขีดก่อนนะคะ ให้น้องเขามองเห็นไพ่นะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่าเขารักและขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ 2ถ้วย น้องเขาจะไปเป็น เทวดาหรือนางฟ้าตัวน้อย และเขาก็จะได้ไปเกิดในส่วนที่เขาอยากจะไปเกิดบ้านหลังใหญ่ที่คอยต้อนรับเขาอยู่นั่นเองนะคะ เขากำลังจะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะไปดื่มน้ำอมฤตด้วยนะ ที่ให้ลืมชีวิตเก่าที่มันมีความอาฆาตแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับคนที่นะคะ แล้วสำหรับเหล่าสรรพวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยล่ะคะ ขอให้น้องออกมาเฉลยด้วยนะ โอเคนะคะ สำหรับเหล่าสรรพวิญญาณเด็กน้อยที่ยังไม่ได้รับปลดปล่อยนะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้บอกได้เลยนะคะว่าต้องการอะไร ทุกคน โอ้ my god สำหรับเหล่าสรรพวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเกิดนะคะ ถ้าคุณเป็นแม่ของเขาหรือมีความผูกพันกับเขานะคะ นี่คือเหล่าสรรพวิญญาณที่ยังไม่ได้รับหรือยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้หลุดพ้น เขาบอกว่าเขาอยากหลุดพ้น แต่คุณที่เป็นแม่ของเขา ถ้าคุณได้ดูแรนดอมนี้แล้วอยากจะร้องไห้ นะคะ คุณก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วยนะคะ เขารอคุณอยู่ คุณที่เป็นแม่เขาเลยค่ะนะคะ แม่เลยค่ะ ไม่ใช่ญาตินะคะ แม่เลยค่ะนะคะ สำหรับคนที่เป็นแม่เลยนะคะ ให้คุณแบบว่าอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขา แล้วก็บอกรักเขา แล้วเขาจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณก็ทำอะไรต่อคะนะคะ อุ้ยทุกคน แล้วก็ถวายเงินให้เขาบ้างนะคะ เวลาไปทำบุญสำหรับดวงสรรพวิญญาณที่นะคะ เป็นเด็กน้อยที่เขารอคุณอุทิศบุญกุศลให้อยู่นะคะ บริจาคเงินให้เขาบ้างนะคะ เขาจะได้มีเงินนะคะ หมุนเวียนนะคะ ในภพภูมิที่เขาอยู่ เขายังไม่ได้หลุดพ้นออกไปนะคะสำหรับเหล่าสรรพวิญญาณนะคะ ที่นะคะ คุณยังไม่ได้ปลดปล่อยนะคะ ผู้ที่เป็นมารดายังไม่ได้ปลดปล่อยลูกออกไปนั่นเองนะคะ ทุกคน นะคะแล้วเขาบอกว่า เมื่อคุณได้รับสารจากอันนี้แล้วให้คุณนะคะปลดปล่อยเขาซะแล้วนะคะคุณก็จะมีแต่ชีวิตที่มีความสุขคุณจะราบรื่นนะคะใครที่เป็นแม่แล้วนะคะชีวิตของคุณมันจะราบรื่นมากนะคะและที่สำคัญให้คุณไปที่นะคะอะไรที่เป็นแม่น้ำแหล่งน้ำอะไรก็ได้นะคะไปพูดอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วชีวิตคุณนะคะพอไปทำบุญแล้วกรวดน้ำให้เขากรวดน้ำให้เขาจุดธูปด้วยนะคะแล้วก็กรวดน้ำให้เขาที่เป็นแม่น้ำใหญ่ๆนะคะแล้วเขาจะได้รับนะคะแล้วเวลากรวดน้ำนะคะให้กรวดที่ ต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วเขาจะได้รับค่ะอย่าลืมบริจาคนะคะเงินให้เขาด้วยนะคะ ทุกคน เขารอคอยคุณอะทุกคน สำหรับนะคะเหล่าสรรพวิญญาณที่นะคะที่ยังไม่ได้ไปเกิดเขารอแม่เขาให้มาปลดปล่อยถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วรู้ตัวว่า เป็นแม่ที่ทำแท้งนะคะให้คุณมาดูแรนดอมนี้นะคะแล้วคุณจะเข้าใจดีนะคะว่าเขาต้องการให้คุณปลดปล่อยเขานะคะเขาอยากไปเกิดเป็นดาวดวงดาวดวงใหม่แล้วนั่นเองนะคะแล้วคุณเมื่อคุณได้ดูคุณจงทำซะนะคะแล้วคุณจะมีความสุขด้วยคุณจะไม่ติดค้างคาใจนั่นเองนะคะ โอ โอเคนะคะ น้องรู้สึกว่าเสียใจน้องบอกว่า นะคะเหมือนคุณจะไม่ทำให้เขาคนที่เป็นแม่เนี่ยจะไม่ทำให้นะคะแต่คนอื่นทำให้แต่ทำไมแม่ของตัวเองไม่ทำให้แม่ไม่ทำให้แม่อะไรอาวรณ์แต่แม่ไม่เคยคิดจะทำให้ แม้ว่ามาเปิดดวงกับแม่หมอแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ทำให้นะคะเนี่ยค่ะ5ถ้วยความเสียใจ ไม่ยอมปลดปล่อยนะคะกักขังเขาไว้นั่นเองนะคะนี่คือนะคะเหล่าสรรพวิญญาณเด็กน้อยที่เขาอยากได้บุญกุศลจากผู้เป็นแม่นั่นเองนะคะสายใยสายสัมพันธ์นะคะเขาอยากไปเป็นดาวดวงใหม่แต่ว่านะคะผู้เป็นแม่ก็ไม่ยอมปลดปล่อยลูกไปนั่นเองนะคะ แม้จะให้คนหลายล้านคนมาปลดปล่อยก็ไม่เท่ากับสายเลือดของตัวเองนั่นเองนะคะถ้าคุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่แสดงว่า เขามีจุดประสงค์จะให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะคุณจะเอะใจทันทีว่า ลูกคุณยังอยู่นะคะแต่ถ้าคุณบางคนได้เข้ามาดูแล้วคุณจะเอะใจทันทีว่าอ๋อลูกคุณไปเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างจะดลใจให้ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันสบายมันมีความสุขมันยิ้มจังเลย นั่นแหละค่ะ แสดงว่าเขาได้ไปแล้ว แต่ถ้าคุณอ่อม คุณยม คุณแบบ เหมือนดิ่ง ดิ่งแล้วคุณร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ เขากำลังมาสื่อกับคุณว่า เขายังไม่ได้ไปไหนนะ เขารู้สึกเสียใจมาก เศร้าใจมากที่คุณเขามาสื่อหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ยังไม่ได้ทำ คุณก็ยังนิ่งดูดายอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน The World นะคะ ให้คุณรีบทำ เขาอยากได้โลกใบใหม่ The World ค่ะทุกคน The World คือความสุขครั้งใหม่นะคะ ทำตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ถ้าคุณได้ดูแรนดอมนี้ก่อนปีใหม่ ทำตอนนี้ยังไม่สาย The World โลกใบใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณ คุณที่เป็นเพศแม่ คุณที่เคยติดขัดเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็จะไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ ทั้งคนที่ไม่ใช่เพศ ทั้งที่เป็นญาติได้นะคะ อันนี้นะคะ น้องมาบอกทั้งที่เหล่าวิญญาณที่ โดนกักขังที่ยังไม่ได้ปลดปล่อย และดวงวิญญาณที่ไปเป็นเทวดานางฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่น้องจะบอกอีกนะคะ ทั้งสองดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ยังไม่ได้ไปและดวงที่ได้ไปนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาเฝ้าวอนขอทุกวันทุกเวลานะคะ ให้คุณได้เจอแรนดอมนี้นะคะ และให้คุณได้เข้าใจและได้ปลดปล่อยนะคะ เขานะคะ มีเทวดาที่จริงเขาอ่ะ จะได้ไปเกิดนานแล้ว แต่ว่ามันติดที่บ่วงที่ความอาฆาตแค้นการเดี่ยวรั้งของคุณนี่แหละค่ะนะคะ และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเขาอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เขามาช่วยเปิดแรนดอมนี้ ไม่ได้เปิดง่ายๆนะคะ แรนดอมนี้ คุณดูดิคะ คลิปเนี้ย 404 จนถึง 473 นะคะ ห่างกันมากี่คลิป คุณคิดดูดิ กว่าเราจะมาเปิดคลิปนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือเขามีแรงปรารถนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาเขามานะคะ อุ้ยทุกคนเราขนลุกอ่ะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาเขามาเลยนะคะ ทุกคน นำพาให้มาเปิดแรนดอมนี้โดยเฉพาะ ทุกคน แล้วชีวิตการงานของคุณ ตอนนี้เขารอแค่นะคะ เขารอให้คุณมาเห็นคลิปแรนดอมนี้เท่านั้นค่ะ ส่วนดวงวิญญาณที่ได้ไปเกิดแล้วนะคะ เขากำลังจะไปอยู่นะคะ โดนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าองค์เทพองค์ใหญ่ที่เยอะกว่าเขา กำลังจะนำพาให้เขาไปสู่ในดินแดนเป็นลูกคนร่ำคนรวยนั่นเองนะคะ เขากำลังจะได้ไปนะคะ ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าเหล่าวิญญาณ นะคะเหล่าสรรพวิญญาณเด็กที่ยังยึดติดอยู่นะคะเขาก็จะได้ไปนั่นเองนะคะโลกใบใหม่ที่เขาใฝ่หาเขาจะไปเป็นดาวดวงใหม่ที่อยู่บนท้องฟ้ารอเวลาที่เขามาจุติกับครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะต่อค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยถ้าคุณไม่ ทำให้เขาในคลิปแรนดอมนี้นะ เขาจะอาฆาตพยาบาทกับคุณมากๆเลยนะคะเขาจะอาฆาตไม่ยอมปล่อยคุณคุณก็มีจะจมกับจมถ้าคุณเห็นแรนดอมนี้แล้วคุณก็ยัง เขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เขาจะอาฆาตพยาบาทคุณ คุณเห็นไหมคะเด็กถือดาบ นะคะความมุ่งมั่นแน่วแน่คือความอาฆาตนั่นเองนะคะสิ่งที่เขามาบอกแล้วไงต่อคะแล้วถ้าแม่เขาทำล่ะคะแม่เขาทำล่ะคะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณทำถ้าเป็นแม่นะคะทำนะคะ ชีวิตของเขาคุณดูดิค่ะเขาก็จะได้ไปทันทีไปอยู่ในนะคะสวรรค์ของเขาไปอยู่ดินแดนของเขาเห็นไหมคะมีคนมารอรับเขาไปเนี่ยค่ะนี่คือน้องเขานะคะแล้วก็จะมีคนมาคอยรับเขาไปอยู่ดินแดนของโลกของเด็กดวงดาวของเด็กเพื่อรอให้ไปเกิดนะคะกับลูกคนรวยกับคนที่เขาปรารถนาที่เขาจะไปนั่นเองนะคะคุณขา คนที่เป็นเพศแม่คุณอย่าลืมถวายเสื้อผ้าให้น้องด้วยนะคะน้องเขาโตกันหมดแล้วนะคะไม่ได้ถวายนม นะคะแล้วก็ถวาย แล้วก็ส่งเงินให้เขาด้วยแม้เขาจะไป ส่วนน้องที่เป็นภพภูมิที่ดีแล้วที่กำลังไปเกิดคุณก็ทำบุญให้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ แล้วถ้าเป็นคนอื่นทำให้ได้ไหมนะคะขอถามแทนคนอื่นนะคะขอถามแทนคนอื่นนะแล้วถ้าไม่ใช่แม่แม่อาจจะไม่มีทุนทรัพย์แล้วคนอื่นทำให้หรือพ่อทำให้ได้ไหมเพราะว่าพ่อแม่เลิกกันแล้วได้ไหมคะ ขอถามแทนนะคะ จัดเมน นะคะจัดมินนะคะได้แต่ว่าได้นะคะสิ่งที่คุณร้องขอได้แต่ว่าต้องทำในคืนเดือนดับ ได้ค่ะ เดือนดับได้ไหมหรือเดือนไม่ดับ ได้ค่ะ นะคะเห็นไหมเขารอคอยอยู่ค่ะได้เขาบอกว่าได้ค่ะจัดเมนคือการรอคอยนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะได้แต่ถ้าเป็นสำหรับเรานะ เป็นแม่ดีที่สุดกับพ่อนะคะเป็นพ่อก็ได้เขาบอกนี้นะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน จะเป็นพ่อก็ได้ จะเป็นพ่อก็ได้นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นพ่อก็ได้ นี่คือจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ พ่อก็เป็นสาย พ่อเป็นคนให้น้ำเหลืองไงคะทุกคน ก็เลยเป็นพ่อก็ได้ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณติดขัด คุณเขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิดกันนะคะ มันก็เลยเป็นภาระผูกพันนะคะ เขารอการปลดปล่อยอยู่ ทุกคน คุณพ่อคะ ถ้าคุณพ่อได้ยินนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อแล้วคุณแม่ไม่ทำ ให้คุณพ่อไปทำ แล้วอย่าลืมบริจาคเงินและซื้อชุดนะคะ ถ้าลูกคุณเป็นผู้หญิง ให้คุณซื้อชุดแบบนี้เลยนะคะ ลูกคุณโตเป็นสาวแล้วนะคะ อายุยังไม่ถึง 25 หรอกค่ะ แต่โตเป็นสาวแล้วนะคะ ซื้อชุดแบบนี้และก็ถวายเงินนะคะ เป็นปัจจัยให้น้องซื้อที่ซื้อทาง ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อ อ c เซสซอรี่ให้เขาด้วยนะคะ คุณพ่อ แล้วเขาจะมอบโชคให้คุณพ่อค่ะ นะคะ เขาคิดว่าพ่อจะทำให้เขา เด็กผู้หญิงนะ เด็กผู้หญิงคิดว่าพ่อจะทำให้นะคะ แต่เด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายล่ะลูก วิทุกคน ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทำแล้วอย่าลืมกรวดน้ำนะคะ เขารอให้คุณทำให้เขาผู้ชายก็ซื้อเสื้อผ้าให้เขาด้วยนะคะ ซื้อเครื่องสำอางทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเด็กโตแต่ไม่ถึงอายุ 25 นะคะ ซื้อเสื้อผ้าเด็กโตอย่าซื้อเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ ลงในแม่น้ำหรือว่าลงต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเขาจะได้รับเต็มที่เขารอนะคะ นี่คือนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เขารอถ้าแม่ไม่ทำให้พ่อทำแล้วโชคคนที่ได้โชคก็คือจะเป็นพ่อนะคะ คนอื่นทำ นะคะ ได้ไหม ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วบุญกุศลยิ่งคนอื่นทำ สมมุติว่าคุณเป็นญาติเขาหรือว่าคุณโดนมีบางสิ่งโดนใจให้เขาไปบอกคุณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลดปล่อยเขาซะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับบุญใหญ่ เขาเตรียมรับบุญใหญ่ดูดีค่ะ คุณดูเห็นไหมคะ เขารอคอยบุญจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าสรรพวิญญาณที่ได้ไปเกิดแล้ว เขาก็ยังรอบุญกุศลจากคุณอยู่ ทำให้เขาเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาจะเสกเงินเสกทองมาให้คุณ และนะคะ เหล่าสรรพวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเกิดนะคะ เขารอคอยนะคะ พ่อกับแม่เขาทำให้อยู่ หรือคนอื่นทำให้แล้วนะคะ บุญกุศลยิ่งทำบุญใหญ่ น้องจะได้เยอะนะคะ แล้วนะคะ ชีวิตใหม่ของเขาจะมีความสุข ชีวิตคุณก็จะมีความสุข คุณจะไม่ติดขัดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ทำเท่าไหร่ก็หาย ทำเท่าไหร่ก็หมด จะไม่มีคำแบบนี้แล้วนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็จะรวย รวย รวยนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ทำนะคะ คุณมีเงินแสน คุณก็หมดแสนนะคะ คุณมีเงินล้าน คุณก็หมดล้าน ถึงคุณหาได้เท่าไหร่ มันก็หมด นั่นเองนะคะ จริงไหมคะ ถ้าจริงคอมเมนต์ด้วยนะคะ คนที่ไปทำแท้งน้องมา คุณทำเท่าไหร่ คุณมีล้าน คุณก็หมด คุณมีแสน คุณก็หมด ไม่รู้มันหมดเพราะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ กวาดน้ำให้น้องเขาด้วย ใส่ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้น้องเขาด้วย แล้วเขากำลังจะเดินทางนะคะ ที่แน่ๆนะคะ ถ้าพ่อแม่ทำให้ต้องทำให้ตลอดนะคะ ถึงเขาจะไปอยู่ในชั้นนะคะ ภพภูมิของเขาแล้วก็ตาม ดาวเด็กนะคะ ที่รอไปเกิดก็ตามนะคะ ทุกคน ความสุข โห นี่เขาไว้ใจพ่อเขามากกว่าแม่เหรอเนี่ย <laughs> ทุกคน นะคะแม่เขาก็จะทำนะลูกนะคะ พ่อก็จะมีความสุข แม่ก็จะมีความสุข ครอบครัวคุณจะมีความสุขอีกครั้ง นั่นเอง คิงถือถ้วยนะคะ คุณไปที่แม่น้ำนะคะ ทุกคนไปปลดปล่อยเขาลงแม่น้ำก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่น้ำไปพูดอะค่ะ พูดเฉยๆนี่แหละ แล้วก็บอกเออพ่อ เออแม่ คุณเป็นแม่ เราเชื่อว่าแม่ทุกคนไม่ใจดำหรอกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแต่น้องเขากลัวว่าแม่บางคนที่แบบว่าเขาบอกหลายรอบแล้วแต่แม่ยังไม่ทำไงคะนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าแม่ทำล่ะหนูจะให้อะไรแม่ขออนุญาตนะคะ นะคะ10ไม้เท้า การแบกรับภาระค่ะ เขาไม่แน่ใจค่ะว่าแม่จะทำให้ไหม แต่ถ้าแม่ทำให้เขาจะปลดภาระที่แม่แบกหนัก ภาระที่แม่ทำเจออุปสรรคหนักหนา ภาระที่แม่แบกอยู่นะคะ เขารู้ว่าคุณที่เป็นเพศแม่นะคะ เขารู้ว่าคุณแบกภาระหนักมาก ซึ่งมันเหมือนเป็นเวรกรรมอะค่ะทุกคนนะคะ เขาจะปลดล็อกภาระกรรมของคุณ ให้คุณไม่แบกภาระกรรมครั้งนี้ออกจากตัวคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเพศแม่ ทำไมถึงอาฆาตแค้นกับแม่ ทุกคนทำไมน้องเขาอาฆาตแค้นกับแม่ แป๊บนึงนะคะ ทำไมล่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าแม่ทำให้เขา เขาจะปลดล็อกความขัดสนความทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่แบกไว้ ที่แม่แบกไว้ <laughs> ที่แม่แบกไว้ ตั้งแต่แม่ทำเขาออก ตั้งแต่แม่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ เขาจะปลดล็อกที่มันเหมือนแบกอะไรตลอด 24 ชั่วโมง หนักหนาสาหัส แล้วเขาจะให้โชคแม่ด้วย เขารักแม่นะคะทุกคน นี่เขาให้โชคแม่มากกว่าให้โชคพ่อ ให้แม่ได้มีกินมีใช้มีเก็บ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน ไม่ต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างอีกต่อไป นั่นเองทุกคน <coughs> สำหรับกด <coughs> พอแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับนะคะ สื่อนี้นะคะสำหรับคนที่นะคะทำให้เขาคนที่ไม่ใช่พ่อแม่เขานะคะ เขาจะพร้อมยินดีให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณคนที่ทำให้นะคะ แต่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เขามองดูตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรานี่ค่ะ ถ้าเป็นแม่นะ เขาจะให้ใหญ่กว่าพ่ออีกนะคะ เขาจะให้โชคครั้งใหญ่เป็นราชินีถือเหรียญ แม่จะไม่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คุณได้รับคลิปนี้ไป แล้วทักมาหาแม่หมอหาไลน์แม่หมอให้เจอ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับแรนดอมนี้ทักมาบอกว่าคลิปแรนดอมนี้เลยนะคะ แล้วเราจะทำให้ แล้วเราจะบอกให้นะคะ เราจะเปิดให้ฟรีเลยค่ะ เปิดไพ่ให้ฟรีเลยนะคะ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นบุญกุศลส่งน้องเขาไปช่วงปีใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ